โอเคครับเราก็มาถึงในข้อที่แปดกันเลยนะครับก็คือข้อนี้เนี่ยเขาต้องการให้เราพิสูจน์ว่าถ้า x บวก x บวก x บวก x เท่ากับศูนย์แล้ว x เท่ากับศูนย์โอเคทีนี้ข้อนี้เนี่ยเมื่อเราเจอว่า x มันเท่ากับศูนย์เนี่ยเราก็ต้องพิสูจน์ว่า x ให้มันไม่เท่ากับศูนย์ทีนี้การที่เราจะพิสูจน์ว่า x ไม่เท่ากับศูนย์เนี่ย เราจะต้องใช้การแย้งสลับที่ ก็คือเราจะเขียนได้ว่า P ถ้า P แล้ว Q ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น นิเสธถ้านิเสธ Q แล้ว นิเสธ P อ่า โอเค ทีนี้ เราก็จะเริ่มพิสูจน์กันเลย เขียนว่าการ พิสูจน์ โอเค ทีนี้เราก็จะให้ x เป็นจำนวนเต็ม แล้วก็เราจะสมมุติ ให้ x เนี่ย ไม่เท่ากับศูนย์ ทีนี้เราก็จะได้ว่า จะได้ x เป็นจำนวนนับ หรือ ลบ x เป็นจำนวนนับอ่ะทีนี้ ตอนนี้เนี่ย คุณครูก็จะให้เป็นกรณีที่หนึ่งแล้วก็ตอนนี้คุณครูก็จะให้เป็นกรณีกรณีที่สองอ่า โอเค ต่อไปกรณีแรกกันก่อนนะครับก็คือ x เป็นจำนวนนับ ทีนี้เราก็จะได้ x บวก x บวก x บวก x เนี่ยจะเท่ากับทีนี้เราก็จะคุณครูก็จะใช้สมบัติ ของการแจกแจงดึง x ออกมา จะได้ว่า x คูณอยู่กับหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งไปได้เท่ากับ x คูณอยู่กับสี่นั่นเองทีนี้ x คูณกับสี่เนี่ยเราใช้สมบัติการสลับที่ของการคูณได้ก็คือจะได้สี่คูณอยู่กับ x อ่าทีนี้สี่ สี่คูณ x เนี่ยก็จะเป็นจำนวนนับเหมือนกัน โอเค เพราะอะไรเพราะว่า x เนี่ยเรากำหนดให้ว่ามันเป็นจำนวนนับแสดงว่า x มันคูณกับอะไรตัวนั้นก็ต้องเป็นจำนวนนับจำนวนนับคูณกับอะไรก็จะก็จะเป็นจำนวนนับเหมือนกัน โอเค ทีนี้ ต่อไป ก็จะเขียน ได้ว่า นั่นคือ สี่ เอ็กซ์ ไม่เท่ากับศูนย์ หรือ x บวก x บวก x บวก x เนี่ย ไม่เท่ากับศูนย์นั่นเองโอเคต่อไป กรณีที่สอง ก็คือกรณีที่มันเป็นลบ x เป็นจำนวนนับ นะ ข้อนี้ก็คล้ายๆกันเลยเราก็จะได้ ลบ x บวกอยู่กับ ลบ x บวกลบ x บวกลบ x โอเคเพราะฉะนั้นเท่ากับทีนี้เราก็ใช้สมบัติการแจกแจงก็คือเราจะดึงลบ x ออกมาก็จะได้ ลบ x เนี่ยคูณอยู่กับ หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง โอเคก็จะได้เท่ากับ ลบ x คูณอยู่กับสี่แล้วก็เราใช้ สมบัติการสลับที่ของการคูณก็จะได้ สี่เนี่ยคูณอยู่กับลบ x นั่นเอง ทีนี้ก็จะเขียนได้เลยครับว่า นั่นคือ สี่คูณลบ x เนี่ย ไม่เท่ากับศูนย์หรือ ลบ x บวก ลบ x บวกลบ x บวก ลบ x เนี่ย ไม่เท่ากับศูนย์โอเคทีนี้เราก็ เขียนสรุปได้เลยว่า ดังนั้น ถ้า x ไม่เท่ากับศูนย์ แล้ว x บวก x บวก x บวก x ไม่เท่ากับศูนย์ โดยการ แย้งสลับที่ ก็จะสรุปได้ว่า โอเค ก็จะสรุปได้ว่า ถ้า x บวก x บวก x บวก x เท่ากับศูนย์ แล้ว x เนี่ยเท่ากับศูนย์โอเคจบการพิสูจน์ในข้อนี้เจอกัน อี พี หน้าครับขอบคุณครับ